ขายปลาหมึกย่างยอดขายวันลอยกระทงวันละ 3-4 หมื่นบาท ผมทำยังไงดูคลิปนี้ให้จบนะฮะทุกท่าน สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับผมช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับสอนทำปลาหมึกย่างแบบมืออาชีพนะครับสอนจากประสบการณ์จริงในช่อง YouTube นะชื่อช่องอาชีพแก้จนBELL.CHANNEL นะครับใครอยากมีรายได้ใครอยากมีอาชีพก็เข้าไปศึกษาในช่อง YouTube กันเอาเองนะครับผมได้สอนไว้ในช่อง YouTube ไว้แบบละเอียดทุกขั้นตอนนะทุกคนนะ ขายปลาหมึกย่างงานลอยกระทงยอดขายได้ 3-4 หมื่นบาทจริงหรือมั่วเน่มพี่โกหกหนูหรือเปล่าคะดูครับน้องวันนี้วันที่6ที่7ผมเริ่มอัดเสียบปลาหมึกไว้แล้วนะครับทุกคนฮะเนี่ยครับ เริ่มอัดเริ่มเสียบไว้แล้ววัน100 กว่าโลนะครับเสียบเนี่ยครับเนี่ยครับ ก็ยอดขายวันลอยกระทงผมก็น่าจะอยู่ที่ประมาณวันละ 3-4 หมื่นบาทนะทุกคนนะประมาณวันนี้วันละ 3-4 หมื่นบาททุกปีนะครับทุกปีก็ต้องเหนื่อยแบบนี้นะครับอดทนเหนื่อยเนี่ยเนาะเพราะมันเป็นงานเทศกาลนะครับคนจะซื้อของเยอะมากแล้วปลาหมึกย่างมันเป็นอะไรที่ขายดีมากทุกคนนะย่างไม่ทันเลยครับโอ้โหมีแต่มือส่งมานะครับเพราะมันเป็นงานกินเนาะ งานของคนไทยนะครับคนไทยไปเที่ยวกันไปซื้อไปกินกันเนาะงานลอยกระทงครับเนาะเนี่ยครับก็เริ่มอัดเริ่มแพ็คไว้แล้วนะครับทุกคนครับมือใหม่ทุกท่านนะครับที่กำลังจะขายงานลอยกระทงนะถ้ามาดูคลิปนี้นะแพ็คของไว้ได้นะครับเสียบอัดน้ำแข็งเลยนะครับเสียบอัดน้ำแข็งได้เลยเพราะว่าหมึกมันอยู่ได้ 3-4 วันอยู่แล้วนะครับเนาะถ้ามันอยู่ในน้ำแข็งนะครับเนาะเนี่ยครับเสียบอัดน้ำแข็งไปเลยครับทุกคนฮะหาคนงานมาเยอะเสียบอัดไปเลยครับยังไงก็ขายดีขายหมดทุกร้านแน่นอนนะครับการันตีได้เลยนะทุกคนนะขายดีขายหมดทุกร้านแน่นอนลอยกระทงครับลองออกไปขายดูนะครับงานนี้จะเป็นงานที่ขายดีมากนะครับผมขายมา 8-9 ปีแล้วขายหมดทุกวันนะครับมีเท่าไหร่ไม่พอขายนะทุกคนนะเนี่ยครับ มันสามารถสร้างเงินให้ผมได้จริงนะเห็นไหมครับจากอาชีพนี้ทุกคนฮะไอ้บางคนที่เขาไม่มีประสบการณ์มันก็จะบอกโอ้โหค่าคนงานทำไมเสียเยอะจังเลยพี่ค่าถ่านค่าน้ำมันค่าพริก ค่าเกลือค่าอะไรเขาก็ไม่รู้โอ้ยมึงยังไม่ได้ไปลงมือทำเลยมึงคิดถึงแต่อุปสรรคเขาทำเขารวยเขาไปถึงไหนกันแล้วมึงมาคิดถึงอุปสรรคนะครับไอ้พวกคนคิดลบๆนะครับมันจะมีนะทุกคนนะอย่าไปฟังขี้ปากครับเรามีหน้าที่ออกไปลงมือทำออกไปลงมือทำซะนะทุกคนนะอยากมีรายได้วันละ 3-4 หมื่นแบบนี้ครับหาที่ไหนได้ทุกคนฮะจ้างคนงานเท่าไหร่ก็คิดเอาเองนะกำไรบวกลบคูณหารกันเอาเองนะเนี่ยครับของก็ราคาสั่งจากห้องเย็นโดยตรงนะครับเนาะของของเรานะครับเนาะเนี่ยครับรายชื่อห้องเย็นผมก็บอกแล้วว่าผมสั่งจากที่ไหนนะทุกคนนะห้องเย็นผมก็สั่งแล้วนะบอกว่าผมสั่งจากห้องเย็นซันมารีนซีฟู้ดนะครับเนี่ยครับของทุกอย่างนะครับที่สั่งมาเนาะเกือบทุกอย่างนะครับเนาะเนี่ยครับก็สั่งจากของในห้องเย็นมาคลิปก่อนผมก็สอนแล้วนะครับว่าวิธีสั่งของจากห้องเย็นสั่งจากยังไงนะครับ เนาะโอเคนะครับเนี่ยครับทุกคนนะก็เป็นภาพบรรยากาศในบ้านนะครับที่เอามาถ่ายทำให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยครับการเสียบการอะไรแล้วก็คุมหมวกคุมอะไรนะกันผมตกลงไปใส่ในปลาหมึกของเรานะครับลูกค้าจะดูไม่สะอาดนะทุกคนนะมือใหม่ทุกท่านมือใหม่ทุกท่านแพ็คของได้เลยนะครับอัดของให้เต็มที่เลยนะครับเนี่ยครับผมก็กำลังขั้นตอน ถ้าน้ำสกปรกเนี่ยไม่ต้องแปลกใจนะทุกคนนะมันเป็นการทำความสะอาดปลาหมึกอยู่นะครับคือการตีเกลือนั่นเองนะครับเนี่ยครับเดี๋ยวมันต้องไปล้างน้ำอีกนะครับปลาหมึกจะสะอาดกว่านี้อีกนะครับเนาะของที่ผ่านร้านผมไปจะต้องตีเกลือทำความสะอาดทุกตัวนะเนี่ยครับสำหรับร้านผมเนาะต้องผมเน้นความสะอาดเป็นหลักนะครับไอ้ตัวนี้มันเป็นขั้นตอนแรกนะครับเดี๋ยวเราต้องไปล้างน้ำให้สะอาดน้ำต้องใสเลยนะครับ ใจเขาใจเรานะครับในมุมของลูกค้าเวลาเราทำของอะไรก็ต้องทำให้มันสดสะอาดนะทุกคนนะครับเนี่ยครับ ก็ทำแบบบ้านๆเนาะสไตล์ของเรานะทุกคนนะ เนี่ยครับวันใกล้วันลอยกระทงเลยนะครับวันพรุ่งนี้วันลอยกระทงแล้วนะครับเนี่ยครับยอดขายของผมก็วัน 3-4 หมื่นนะครับยอดก็จะเป็นแบบนี้ทุกปีนะครับเนาะทุกคนเนาะเพราะมันเป็นงานเทศกาล1ปีมีครั้งหนึ่งนะแล้วคนจะมาจับจ่ายใช้สอยกันเยอะมากนะครับผมก็แปลกเหมือนกันนะครับงานลอยกระทงนะครับจากประสบการณ์ขายมาทุกคนนะครับเนี่ยครับเลยอัดเสียบของไว้นะครับช่วงนี้ก็อัดของมาประมาณ100 กว่าโลนะครับจ้างคนงานมาเสียบแบบเยอะเลยนะทุกคนนะก็ออกไปลงมือทำครับสำหรับท่านไหนที่อยากมีรายได้นะทุกคนนะผมไม่อยากให้มาฟังผมโม้มากนะครับบางคนก็ว่าผมโม้นะครับ <laughs> น้องออกไปลงมือทำครับใครอยากมีอาชีพอยากเป็นนายตัวเองอยากมีธุรกิจนะครับอย่าไปฟังขี้ปากของไอ้คนที่มันทำไม่ได้นะมาบอกว่าเราทำไม่ได้นะทุกคนฮะ จะสำเร็จหรือล้มเหลวช่างแม่งมันชีวิตของเรานะครับเนาะออกไปลงมือทำออกไปลงมือขายครับ เนี่ยครับเป็นอาชีพที่สามารถสร้างเงินสร้างทองได้จริงนะครับ โอเคไงไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกท่านนะนี่แพ็คไว้เรียบร้อยนะครับ โอ้โหสุดยอดนะครับนี่ถังละ10,000 กว่าบาทนะครับถังละ10,000 กว่าบาทนะทุกคนนะนี่ อาเจน30ตัวก็คิดไปเลยนะครับตัว80 บาทนะครับ ค้างอีก400กว่าไม้นะครับโอเคนะครับทุกท่านเจอกันใหม่ครับ